ไอ้คุณยายแกเดิน แกหลังโกงคนแก่ อ่าใช้ไม้กระเท้า น่าสงสารเชียว ลูกหลานแก พาแกไปทำบุญแต่แกจะเดินเข้าเข้าไปในบริเวณวัดเองแต่แกจะเดินของแกเอง ในการใช้ไม้ตะกเท้า เดินเข้าไปทำบุญปิดทอง ภายในวัดเองในงานวัดไอ้คนแก่ นี่แหละนะสังขาร คนเราพออายุเจ็ดสิบแปดสิบก็จะมีสภาพเป็นอย่างเงี้ย น่ากลัวนะทุกคน ความแก่คนแก่ก็จะเดินหลังโกงอย่างเงี้ยบางคนก็มีลูกหลานเยอะช่วยดูแล แต่หลายคนก็ไม่มีลูกหลาน ต้องอยู่โดดเดี่ยว ตามลำพัง นี่แหละชีวิต มนุษย์ทุกคนเกิดมาก็ต้องแก่ อาเห็นภาพนี้แล้วเป็นยังไงทุกคนสภาพคนแก่ ก็คือหลังจะค่อมหลังจะโกงแบบนี้แหละทุกคนจะต้องเจอแบบนี้ เพราะทุกคนก็ต้องรอวันแก่เหมือนกัน แต่พยายามจะไปทำบุญปิดทอง กุศลผลบุญติดตัวก็คือทุกคนเกิดมาก็ต้องทำบุญติดตัวไว้นะสร้างสมบุญติดตัวไว้นะทุกคนพยายามทำบุญเสียตั้งแต่ตอนนี้ตั้งแต่ตอนยังไม่แก่หลังโกงแบบนี้นะ มีโอกาสก็ไปทำบุญกันนะทุกคนไม่ต้องจากโลกนี้ไป ผลบุญเท่านั้น ที่จะติดตัวเราไปตลอดทุกชาติทุกชาติไป